มาเด้อบัดทีนี้ กินข้าวเที่ยงกับสาวผู้ไทยมาเร็วสาวผู้ไทยพกข้าวเที่ยงมา สาวผู้ไทยกินกับอะไร กินข้าวเที่ยงจ้าข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวสาวผู้ไทยมีข้าวเหนียวหนึ่งติ๊บ กินข้าวเหนียวผักก็รอบ ผักก็เด็ดเอาจ้ารอบเนี่ยรอบก้างรอบเอวเนี่ยมีแต่ผักจ้า <laughs> ผักกินได้ สาวผู้ไทยอะไรมากินแจ่วบองจ้า แจ่วบองแจ่วบอง มีตึงแจ่วบอง อบหมู เบิ่งหน้าสาวผู้ไทยเด้ออบหมู <laughs> กินข้าวตากแดดอู้ยคักแท้ บรรยากาศค่ะ อันนี้ เครื่องดื่มสาวผู้ไทยกาแฟ เปิดออกมาอย่างนี้แล้วก็ไง้อย่างนี้แล้วก็เทเข้าไป กาแฟดำนะจ้า นี่กาแฟดำ ดื่มกาแฟดำค่ะ ดำอีหลีดำอ๋อหรอดำอีหลีดำกระดอกดำกระเดียเลยจ้า บ่ได้นอนกันละคืนนี้ตาแจ้งจ้างปาง อือหือ กาแฟดำ ผักรอบขามรอบเอวผักกินได้ผักกินบ่ได้ หญ้ากินได้หญ้ากินบ่ได้เต็มเลยจ้า ใบตำแย่ก็เต็มอาญาอยู่นั่งทับใบตำแย่นี่ ต้นตำแย่นี่โอ้ยอยู่บ่ได้เด้อ <laughs> เออ นี่ บินมาจับแขนสาวผู้ไทยเลย โอเคปะ กินข้าวเที่ยงกับสาวผู้ไทยหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว กินข้าวแล้วกินข้าวก่อนเด้อมา กินข้าวจ้ำแจ่วจ้ามื้อนี้พามาอ้อมบรรยากาศปั่นข้าวเหนียวตีดอ่อนตอนปั่นข้าวเหนียวตีดอ่อนตอนมากินกับสาวผู้ไทยเด้อกินข้าวเด้อจ้ากินข้าวเหนียวกินข้าวก่ำ ไม่ได้ข้าวก่ำมากินข้าวเหนียวจิ้มกับปลาแดกบองพี่สาวคนไทยเขาทำให้ กินได้หลายเดือนเด้อ บ่ายโมงแล้ว <laughs> ออกมาตั้งนานแล้วบ่ายโมงแล้วจ้าหิวข้าวแล้วบ่ายโมงแล้วเมืองไทยก็สิ6 โมงแลงแล้วมั้ง5 โมง6 โมงแล้วเนาะ มาอย่าเว้าหลายเถอะกินไปน้ำเว้าไปน้ำหลวด หมู ซีนจะซีน ปลาแดกค่ะปลาแดก แซ่บเด้อแซ่บเด้อ ผักกินได้อยู่ไสนี่ แซ่บ เด้อ กินข้าวกับสาวผู้ไทเด้อ มื้อนี้กินข้าวเที่ยง ข้าวแลง ข้าวเช้า อันเดียวกันจ้า ผักก็เด็ดกินนู่นนี่แหละ ต้องล้างมันดอก ออร์แกนิก ธรรมชาติ ออร์แกนิก ถ้าข้อยเป็นอีหยังก็ดีแดดีแด มาหา มานั่นข้อยได้เด้อ ข้อยอะ <laughs> ลงคลิป มันเอาแซ่บ มันเอาแซ่บ แจ่วบอง แซ่บ แจ่วบองเด้อ แฮ่งอยู่หลายมื้อแฮ่งแซ่บ แฮ่งอยู่หลายเดือนแฮ่งแซ่บ แฮ่งอยู่เป็นปีแฮ่งนัว แจ่วบอง อีหลี กระปุกนี่ ไปไสเอาไปนำเด้ กระปุกนี่นะ ขาดบ่ได้เด้อ ไปไสเอาไปนำเลยกระปุกนี่ บ้า หันหน้าใส่แดด แดดอยู่ตรงนี้ หันหน้าใส่แดดเพ้อเวอร์เลยบัดนี้ คักบ่ ต้องการวิตามินซี สารพัด เด็ดหาผัก <laughs> หันหาผัก <laughs> แซ่บ อร่อย กินได้บ่ล่ะหือ บ่เป็นหยังดอก กินไปหลายใบแล้ว เด้อ เอา แต่สาวผู้ไทจะไปเด็ดผักสะเดาดาวดากมาสู่กินเด้อ ผักสะเดาดาวดาก สะแวบ โอ้ย หม่องนั่งสาวผู้ไทแปนเอิดตืด <laughs> นี่ผักสะเดาดาวดาก ยอดอ่อนๆ นี่ สาวผู้ไทสิกินสด โอ้ สาวผู้ไทสิกินให้เบิ่งนี่ผักสะเดา เก็บสดๆ เลยเด้อจ้านี่ บ่ต้องล้างดอก ออร์แกนิก ธรรมชาติ แซ่บ ยกปูแหมก้อย ผักสะเดานี่กินสดๆ นี่แซ่บ ขมๆ หน่อยๆ ไผมักผัก เก็บเอาโลดยามนี่ ขมๆ นิดๆ ขมๆ หน่อยๆ หยอดตรงๆ สลัดเอา แซ่บ ยกโป้แถมก้อยเลยจ้ะ ยกโป้แถมก้อยเลย สุดยอด ผักสะเดาอ่ะ แซ่บ ขมๆ เดี๋ยวสิไปหาลอกเก็บ บ่เห็นนะแถวนี้ น่าจะมีอ่ะ ไปหาลอกเก็บ อร่อยอ่ะ ผักสะเดาอ่ะ แซ่บ หันงวกซ้ายงวกขวามันมาอย่างนั้นเลี้ยวหาผัก อร่อย กินเผาตากแดดจ้า โอ้ ต้นสะเดานั่นน่ะ สาวเพื่อนสิพาเก็บสะเดา กำลังยอดงามๆ แหม น่ะ ต้นนี้ นี่แหละ เดี๋ยวสิพาเลาะเก็บ ต้นน้อยๆ แหม นี่แหละ เก็บจ้ำแจ่วแซ่บ มันยังอ่อนอยู่ มันจะไม่ขมมาก มันจะแซ่บ กินแล้วมื้ออื่นก็แล่นว่าซั่นตั๊ว แล่นเข้าห้องน้ำก็ไม่ทัน <laughs> ตัวโยงมันสิเลย ดีต่อท้องขนาด ผักสะเดาดาวด่าง คลิปนี้ก็แซ่บหลายแซ่บหลาย กินข้าวตากแดด กินข้าวรับวิตามินซี ABC แซ่บ มาดูหน่อยนึงข้าวเหนียวข่อย อิ่มแหละ หมูหมดก็อิ่มแล้วจ้ะ เห็นไหม ได้เอาเก็บไปกินได้อีก ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่คนไทย สาวผู้ไทยกินเป็นเดือนเป็นปี เฮ็ดแจ่วบองให้ ขอบคุณหลายๆ จ้า อิ่มแล้วปิดก่อน อิ่มแล้ว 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 กาแฟดำอีกก่อน คืนนี้บ่ได้นอนแล้วกะตาแจ้งจ่างป่าง กาแฟดำหมดกระปุกนี่นะ อีกจ้ะ ลองข้าวเหนียวลง อร่อยมาก นัว กาแฟดำ กระปุกประจำ ไปไหนต้องเอาไปด้วย สาวผู้ไทไปล้างมือก่อนเด้อ ไปสิล้างมือได้บ่นี่ ร้อนเต็มเลย ขอล้างมือก่อนเด้อ ล้างมือ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทด้วย ขอบคุณค่ะ